สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พา พี่น้องมาอัปเดต ทุเรียนละกาทุเรียนช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกเลงตกแบบ 2-3 มื้อติดต่อกันนะครับพี่น้อง ถ้าฝนตกแบบนี้ ปัญหาต่อไปก็ย่านเชื้อราโรคโคนเน่านะพี่น้อง ปัญหาต่อไป เชื้อโรคโคนเน่าเชื้อรา ลงเพราะว่ามันบ่ถึกแดดครับช่วงนี้ก็ป้องกัน พี่น้องป้องกันเด้อครับอยู่นี่ก็สิใส่ ไตรโคโรมาครับฉีด ใส่ใบแล้วก็ลงดินรอบโคนต้นครับตัวนี้เชื้อรา ดีไปกินเชื้อราบ่ดีนะครับฉีดป้องกันครับบ่แม่นให้ มันเข้าแล้วจังไปฉีดมันสิบ่ทันพี่น้องตัวนี้ครับป้องกันนะพี่น้องฉีด 4-5 มื้อฉีดก็ได้ครับฉีด ลงบริเวณโคนต้นมันสิ ตัวเชื้อราตัวไตรโคโรมามันสิดีอย่างหนึ่งมันก็ ถ้าความชื้นได้มันสิดีครับถ้า เชื้อรามันสิมักชื้นๆบานเชื้อรา ไตรโคโรมามันเป็นเชื้อราดีมันสิไปกินเชื้อราบ่ดีครับไตรโคโรมา ครับมีขายทั่วไปแล้วครับ เชื้อราไตรโคโรมาเขาจะเป็นผง แล้วแต่ ผู้ขายนะครับบางที่ก็เป็นน้ำก็มีเป็นผงก็มีครับ ถ้าเป็นผงกับผสมน้ำครับให้มาฉีด ใส่ใบแน่ฉีดลงบริเวณโคนต้นเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ทุเรียนดินลูกล่างเนาะพี่น้อง ดินลูกล่างอยู่นี่กะ ดินลูกล่างกะนี่ ที่เอาอันนี้ใส่กับกันไก่ครับกันไก่เคียครับนี่ ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกน้ำครับนี่ปุ๋ยคอกก็ใส่ครับ ช่วงนี้ฝนตกเลงเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันครับถ้ามันตก มันตก ธรรมดาครับมันตกอยู่3 มื้อ 4 มื้อสิมันบ่แดดนะพี่น้องต้องก็ต้องป้องกันครับ ทุเรียนนี่ มักมีแดดครับให้มีแดดเนี่ยถึงตกก็ต้องมีแดดนะพี่น้องก็ป้องกันฉีด อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ 4-5 มื้อฉีดก็ได้ครับฉีดป้องกันนะครับถ้าฝนตกเลงๆเอาฉีดป้องกันไว้ ถ้ามันเข่าแล้วเอาว่าท่านครับพี่น้องถ้ามันเข่าเอาว่าท่านมันก็สิ ยาก็สิเปลืองครับ ยักยายังแน่ระบบหัก ถ้าฝนตกแล้วมันบ่มีแดดถ้าฝนตกแต่มีแดดออกก็ดีครับบ้านนี้แล้วช่วงนี้ อากาศแบบนี้เนาะพี่น้อง อากาศครึ้มตกอยู่นี่3 มื้อ มื้อนี้มื้อที่2ที่3นะครับบ่เห็นแดด มันก็ต้องป้องกันครับ ป้องกันด้วย ไตรโคโรมาเชื้อราดีไปกินเชื้อราบ่ดีครับ นี่ต้นนี้ก็ปลูก ได้เดือนกว่าครับพี่น้องนี่ ต้นนี้ได้เดือนกว่าเดือนที่2ลังสิเข่านี่ครับต้นนี้ยังมุ่งเสแลมอยู่ครับ นี่ก็ ใส่ ไตรโคโรมากันครับป้องกันเชื้อรา ฉีดลงใส่ใบแน่ลงบริเวณดินเนี่ยครับรอบๆช่วงพุ่มมันครับ สำหรับทุเรียน ฝนตกบ่มีแดดเนี่ยพี่น้องเราต้องป้องกันเชื้อรา ย่านโรครากโคนเน่าสินะพี่น้อง ต้องป้องกันครับ เราจะให้มันเป็นก่อน ถ้ามัน ใบเหี่ยวลงแล้วมันสิเอาบ่ทันครับตัวนั้นระบบหากไปแล้วครับเราต้องป้องกันครับพี่น้อง ป้องกันก่อนมันสิเข้า ถ้าเข้าแล้วมันสิเอายาก ทุเรียนสิ เทียบกับใบคูเลยพี่น้องโรครา บานเทียสิฟื้นฟูรากเนี่ยก็ยากครับเราต้องป้องกันครับ สีเลยครับ สีบริเวณช่วงพุ่มเนี่ยครับ เขาก็มีขายตามร้านทั่วไปนะครับไตรโคโรมาเสียราดีไปกินเสียราบดีครับ ที่นี่ฟ้าฝนตกเรียงๆมันสิบ่เห็นแดดเลยครับชื้น แล้วก็ต้องป้องกันครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็ปลูกอยู่บ้านนะครับเป็นดินลูกรังครับ นี่ต้นนี้ก็2 ปีกว่าครับนี่ ตัวนี้2 ปีกว่าพี่น้อง2 ปีกว่ากับสีที่กันครับนี่เพราะว่า ข้างล่างมันชื้นนะครับพี่น้อง กันเชื้อรา สีป้องกันครับ ถ้ามันเข่าแล้วมันสิเอาบ่ฟัง นี่คือต้นนี่ กับมีเนี่ยครับนี่เห็นบ่ครับเชื้อรา ลงใบเนี่ย ดูดน้ำเลี้ยงเขาย้อนเนี่ยครับต้นนี้กำลังรักษาอยู่ครับ มันเข่าแล้วมันเอา ช่วง มันเข่าดูดน้ำเลี้ยงมันเอาประท่านครับเชื้อราก็ลงครับ ป้องกันครับต้องป้องกันไว้เนิ่นๆนะพี่น้องนี่ สีด ลง ถ้าช่วงพุ่มหอดใช้สีดหอดนะครับกันเชื้อราครับผสมน้ำกับสีดทั่วไปนะครับสีดลงพื้นสีดใส่ใบสีดใส่ต้นเนี่ยครับสีดป้องกันนะพี่น้อง ไตรโคโรมา เชื้อราดีไปกินเชื้อราบดีครับ ฉีดป้องกันไว้ ถ้ามันเข่าแล้วมันสิเอาประท่าน มื้อนี้คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ พี่น้องเกี่ยวครับ การเชื้อราไตรโคโรมา ให้พี่น้อง ฉีดป้องกัน บางร้านก็สิบ่มีขายหรอกครับเพราะว่าตัว บางร้านมันสิขายเป็นเชื้อราเลยครับตัวนั้นมันเป็นแล้วจังมาฉีด แต่ว่าตัวนี้ไตรโคโรมานี่เป็นเชื้อราดี ถ้ามาฉีดก็สิเชื้อราดีก็สิไปกินเชื้อราตัวบ่ดีครับ มันสิใส่ได้ผลดีก็คือดินซุ่มๆอากาศชื้นๆครับสีลงไปในดินครับ ตัวเชื้อราตัวไตรโคโรมามันสิได้ผลดีก็คือดินเปียกครับดินซุ่มๆสีถ้าแห้งๆนี่ หนาแล้งนี่บ่ค่อยได้ใส่นะครับใส่ก็ใส่แบบ เดือนละเที่ยก็ได้ครับแต่ว่าหนาฝนนี่ สีเลยครับฉีดป้องกันไว้ อาทิตย์ละเที่ย 2-3 มื้อสีก็ได้หามื้อก็ได้ครับแล้วแต่สีป้องกันไว้ ดีกว่า ดีหลายครับ อย่างแดดฝนตกแดดบออก เราต้องป้องกันครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งคลิปสั้นๆซ้ำนี้นะครับเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อพี่น้องอยาก ใส่ก็ป้องกันเด้อพี่น้อง การปลูกทุเรียนนี่ ถ้ามันเข่าแล้วมันเอาประท่านเนี่ยมันเสียดายครับปลูกมาเป็นปี2ปีก็ เป็นการถูกใหม่ก็มีครับเสียล่าลงหลากใบโลนสินะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอจบไปซ้ำนี่ละเกษตรทฤษฎีใหม่ เอามาบอกพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเชื้อรา ฝนตกซุ่มๆซื่นๆนี่ครับเชื้อรา ป้องกันไว้ดีหลายครับพี่น้องเกษตรทฤษฎีใหม่จบซ้ำนี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ